น้องเป็นตัวอะไรกันที่กำลังปีนต้นยาง
ปีนไปฝั่งโน้นแล้ว
ที่สูงกว่า ห้าสิบ เมตร ตามไปดูกันครับ
เรามาดูกันครับว่าตัวเจ้าไก่เห็นอะไร นะครับนู่น เป็นตะกวดเผือกนะฮะ อุ้ยไม่เคยเห็นมาก่อน ตะกวดเผือกด้วยหางด้วนเอาหมายความว่ายังไงครับ กำลังปีนเลยกำลังปีนเลย เป็นตะกวดเผือกครับ หางด้วน โอ้เพื่อนๆน่าจะโชคดีกันแล้วเรา หางด้วนเพราะอะไรไม่รู้ ผมเห็นน้องๆ ชุดนี้เดินตามนะฮะ เขาหลบเขาหลบขึ้นต้นไม้เดี๋ยวจะพาดูเดี๋ยวจะพาให้ดู เดี๋ยวให้ดูครับ โอ้ไม่เคยเห็นเลยครับนี่เป็นตะกวดเผือก ปีนขึ้นต้นยางครับเดี๋ยว วิวกล้องชัดๆไปด้านชัดๆจะมองเห็นไหมจะมองเห็นไหม ปีนสูงเลย เอาไปไหนไปไหน ไหวไหม ตะกวดเผือกหางด้วนครับ เผือกเหลืองๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยระวัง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  ปีนสูงนะครับ ขึ้นต้นยางใหญ่ครับ บริเวณนี้มีต้นยางอยู่สองต้นนะครับ เก่าแก่ยืนตระหง่าน มาลุ้นว่าจะปีนต่อไปไหม ปีนต่อไหม ไม่แน่ใจว่าอาหารของเขาเป็นอะไรนะ
เห็นน้องแล้วขอให้โชคดีทุกคน สวัสดีครับ
เจ้าตะกวดเผือก